สวัสดีครับ ผมนายวชิรวิทย์อุศิลารหัสนิสิต6121750278 ครับ วันนี้จะมานำเสนอแบบฝึก reaction time เวลาและปฏิกิริยานะครับ เวลาและปฏิกิริยาเนี่ยคือการตอบสนองของร่างกายที่มีต่อสิ่งเร้านะครับ การฝึกผมนำมา 2 วิธีนะครับ แบบฝึกแรก ให้ผู้ช่วยฝึกโยนลูกแบดหรือว่าลูกเทนนิสก็ได้นะครับ ให้โยนแบบแรนดอมซ้ายขวา ให้ผู้รับและผู้รับส่งกลับและโยนต่อไปเรื่อยๆครับ ดังนี้ครับผม ครับผม ต่อไปนะครับเป็นแบบฝึกที่ 2 ครับ แบบฝึกที่ 2 ให้ผู้ช่วยฝึกโยนลูกแบดให้ผู้ฝึกนะครับ โดยที่ผู้ฝึกหันหลังอยู่นะครับผม แล้วพอผู้ช่วยฝึกกล่าวว่าหันให้ผู้ฝึกหันกลับมาแล้วหลบลูกแบดนะครับผม
หัน หัน หัน
ครับผม ขอจบการนำเสนอครับ ขอบคุณครับ ต่อไปนะครับเป็นวิธีทดสอบเวลาและปฏิกิริยานะครับผม โดยที่เราใช้ stick drop นะครับผม วิธีการก็คือ ให้ผู้ทดสอบยื่นมือมาครับ นั่งอยู่กับที่แล้วผู้ช่วยทดสอบปล่อยไม้บรรทัดลงมาแล้วให้ผู้ทดสอบนะครับ จับไม้บรรทัดให้เร็วที่สุดนะครับผม ดังนี้ครับ แล้ววิธีดูค่านะครับ เราจะดูที่หัวแม่โป้งนะครับผม ขอบคุณครับ